สวัสดีมินนาซังหัวขวด แชนแนล ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่รีสอร์ทบ้านน้าโตนะครับ บ้านน้าโตอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นรีสอร์ทสไตล์ คอนเทนเนอร์นะครับ ตกแต่งด้วยสีพาสเทล บรรยากาศนะครับเงียบสงบ นะครับ เป็นส่วนตัวดีนะครับ ตัวรีสอร์ทเนี่ยก็จะเป็นแนวพูลวิลล่านะครับ มีสระว่ายน้ำ รองรับได้ประมาณ 50 ท่านนะครับ ถ้าเรามาเป็น กลุ่มก๊วนเล็กๆเนี่ยหรือว่ามาเป็นครอบครัวเนี่ยเหมาะมากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยวุ่นวายดีนะครับ ภายในรีสอร์ทก็จะตกแต่งเป็นสไตล์แนววินเทจนะครับ มีของเก่าให้เราดูเยอะแยะนะครับ แล้วก็จัดเรียงได้อย่างเก๋ไก๋ น่ารักลงตัวนะครับ บางชิ้นเนี่ยมันหาชมไม่ได้ง่ายๆนะครับ หายากแล้วแต่ว่าที่นี่ก็ยังมีให้เรา ได้ดูกันอยู่นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรายกทีมงานกันมาเที่ยวถึงระยองแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เราจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆกันเล่นกันบ้างครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มา outing ที่แกลงนะครับ ที่รีสอร์ทไอ้บ้านน้าโตนะครับ
บ้านน้าโตนะ
ครับผม วันนี้ก็จะมีเมนูพิเศษครับ เมนูพิสดารหน่อยของเหนือครับ
ของเหนือเหรอ
หนังควายจีครับ
อะไรนะ
หนังควายจีครับ
หนังควายจี
มันก็จะเป็น หนังของควายครับ เนี่ยครับ ของเหนือแต่นะครับเนี่ยครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับหน้าตาก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ
นะเหมือน
เหมือน
พิธีกรเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปลองพอวิธีทำกันครับแล้วก็ไปลองจิ้มพอกันครับ
ไป โอเคไปดูกัน
เดี๋ยวนี้
ทำไง
เดี๋ยวเราก็จะเอาจ้งใส่ไฟเลยครับ
จ้งใส่ไฟจ้งคืออะไรครับ
จ้งคือโยนครับ
โยนเหรอ
เนี่ยครับจ้ง
สุกแล้ว
เอาสัก3 เส้นหมดละ
สามเส้น
3 ชิ้นครับ
นี่ครับคือการ
พูดไปเลยแล้วเดี๋ยวให้พี่แปลไปเรื่อย
จ้ง จ้ง โหเชี่ยร้อน
เดี๋ยวรอแฮมสักกำหนึ่งรอมันไหม้ก่อน
มันต้องไหม้เลยเหรอ
ต้องไหม้เลยครับ
จ้งใส่ไฟ นี่มันก็งอ สุกยังเนี่ย
ยังไม่ ดำๆเลย เอาคือไหม้อ่ะ
หนังควายครับ
ไหนก็ ไหนก็
ไปอ้วก
ไม่ จริงเราเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ยเราไม่น่าไปนั่งเลยนะ
หน้ากากอะไรเนี่ย หน้ากากวะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไม้ครับเอาไว้ ตุ๊บครับ
อ๋อผมนึกว่าของพี่
ได้แล้ววะ
นี่ของตุ๊บอันนี้รอบแรกครับ
ถามว่าเสียคนเลย
ไอ้ตุ๊บที่ดำๆนี่มันออก
หมดกัน
อันนี้รอบแรกอยู่
เอาทุบแล้วก็ไปเผาอีกเหรอ
เผาอีก
จนกว่าแล้วสิ่งที่เรากินเนี่ยคือไอ้ผงที่ทุบออกมานะพี่
เอานั่นเหรอเอาแล้วมาเอาอะไรลองมะ
กิมตุ๊บจิมมา
นู่นพี่เดินออกไปนู่น
อันนี้รอบแรกนะครับ
รอบแรกเหรอทำไงต่อ
เดี๋ยวเอาไปเผาอีกรอบนึงครับ
แล้วถ้าตกรอบแรกอ่ะ รอบสองก็ไม่มี
อันนี้รอบสองใช่ไหม
มีกุญแจอยู่ที่วีใช่ไหม
โอ้ย เอ้ย
จริงๆแล้วเขาใช้ค้อนปอนนะทุบ
ค้อนปอนเลยเหรอ
ใช่
ค้อนปอนเลย
ใช่จริงๆแล้วเขาใช้ค้อนปอนทุบ
เว้ย อมแรงๆลงไปไอ้ท่า
ถ้าเป็นผมนี่ค้อนนี่เปลี่ยนทิศทางเลย
อยู่ขึ้นเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเที่ยวพีเอ็มนี่เปิดหูเปิดตามากเลยพี่ผมเพิ่งรู้ว่าลากไม้กินได้ก่อนนี้นะ
ลากไม้เหรอ
ไม่น่ากินเลยมันคลุกกับบินไปแล้วอ่ะ
แบ็คโตแล้วอ่ะถูกไหม ตุ๊บประจ้างนะ
เดี๋ยวเรากินให้พี่นาฏไปทีละโต๊ะเลยพี่ โต๊ะนี้แล้วก็ไปโต๊ะนู้นแล้วก็จะดึงออกมาโต๊ะนี้ต่อ
เอาทีละโต๊ะเลยใช่ไหม
นี่ได้แล้วเนี่ย
จะมีคน
จาน
สวิมมิ่งมาไม่รู้รอบนี้
เออทุบให้แตกเลยมันแตกๆงั้นแหละ
เอาเลย
อย่าให้ตกนะ
มาแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ได้กินผงกินนั่นน่ะ
แตกไวจังวะ กดดันแล้ว
เนี่ยได้ละ
มึงไม่มาแรกก็ไม่เป็นไร
ทุบฝั่งนี้อีก
เริ่มกดดันแล้ว
กินได้
เฮ้ยแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นไอ้คุยโกนี่จ้าผมอันนี้เดียวนะ
โอ้ย production กูจัดเต็มเลยมีไดไอซ์ด้วยว่ะ
โคตรอะไร นี่คือคุยโก เดี๋ยวจะไปกินของดีๆกันโอ้โหดิ
จะไหม้แล้ว
ว่านี่ไหม้ว่ะ
ไหนอันนี้ไม่ไหม้อันนี้จะอร่อยอ่ะเนี่ย
เนี่ย จริงเหรอ
มันจะกรึบกว่า อันเนี้ยทุบตรงสันมันอ่ะนั่นแหละ ต้องใช้แรงเท่าไหร่เวลาทุบเนี่ย
เออ
กี่นิวตันกี่นิวตันคำนวณให้หน่อย
อย่างนี้นะคำนวณมาเป็นแรงได้จ้าง10 ล้อนะเหยียบไปเหยียบมาเงี้ย ใช่ จะได้มีไม้อันเดียวอ่ะพี่จะช่วยเองอยู่เหมือนกัน
เอาละจานแล้วกันผมก็อยากจะช่วยนะได้สองจานเลย
ได้พี่แต่ต้องใช้เท้าเปล่านะ
คู่นี้เขาติดกันมากเลยนะ
ธรรมดา
อันนี้ต้องอีกรอบนึง
ว่าชิ้นนี้กินไม่ได้แล้วไม่เริ่มไกลมาเรื่อย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราพวกสั่นเลย
หลายคนสงสัยว่าเราเอายางรถยนต์มาทำอะไร
ยางรถยนต์มากินได้ด้วยเหรอ
เนี่ยอีกรอบ
ฝรั่งก็จะถาม
หมูโลเดือนโล260ไม่กิน
ถ้าเกิดฝรั่งเห็นเขาไม่รู้ก็กลับไปบ้านเขาไปหั่นยางรถยนต์
ยางจักรยานแดก
แตกอ่ะ
ผัดยางจักรยานแดกคือทำไงเนี่ย
เขาจะมีไอ้นั่นพูดอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคนเหนือเขาบอกว่าของกินลำอ่ะมันอยู่ที่คนมัก ฟังรู้แล้วมั้ย
กินอร่อยมันอยู่ที่คนชอบ ใช่ไหม
เฮ้ยเองไม่ธรรมดาดีว่ะเองเป็นมงที่พูดภาษาเหนือได้ด้วยเนี่ย
แฝงตัวเข้ามา
นิดหน่อยนิดหน่อย
ได้นี่หน่อยนี่หน่อย
ไม่ธรรมดาพวกเนี้ย วันนี้รอนิ้วตัวเองแล้วพี่ มันสั้นน่ะ จับไม่ได้
แต่มันม้วนด้วย
เฮ้ยพี่ขอลองหน่อยดิพี่อยากลองว่ะ
จัดให้จัดให้
ไป
ร้อนไหม
มือจับเลยพี่ นิ้วนะ
ไม่ถนัดว่ะ เฮ้ยมันว่ะ
เอาพี่บอยอันนี้ดีกว่า
ก้านสูบ
ยางนี้ไม่หมด เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่มี peak point เลยว่ะบอยเอานิ้วมือตัวหน่อยทุบนิ้วแล้วร้องหน่อย
บัวเอาไปนะ
เอาดำๆให้ออกก่อนพี่บอย ให้มันขาวเลย
แล้วตีแขนกูด้วยงั้นน่ะดำๆอ่ะ
อุ้ย อันนี้ อร่อยเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ย
จริง
ใช่จริงเหรอ
เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่ยังเปิดเพลงโอ้นี่นะ ใจร้อน
อะไรอ่ะ
รอก่อน
อยากจุกแบบนี่มัน จี่ควายนรกดิ
ไอ้ทุบตรงสันมันให้ไว้เนี่ยไอ้ตรงสันมันจะได้ทุบได้เดี๋ยวเก็บของ
โหดจัด
นี่ทุบไปขาวไว้นะพี่อันนี้รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย ริมเบียร์
หลายคน
เฮ้ยริมเบียร์
น่ากินมากเลย
เอออันเนี้ย
หลายคนสงสัยว่าชีโต๊ดเริ่มจากไหน ไม่ใช่จากตรงนี้แน่นอน บอกให้เลย
อันนี้เอาให้ขาวพี่บอย
กินอะไรนี่มันง่ายกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวถ้าใครบอกแล้วแดกเหมือนอะไรนะจะให้ซื้อนั้นมากิน จะได้ไม่ต้องทุบมันยุ่งยาก ไอ้ขาวใช่ป่ะ
ใช่พี่
ไม่ฟอกวะ
ใส่ไฮเตอร์นะ ทุกตรงเหลี่ยมนะพี่บอยมันจะได้พองๆอ้วนๆ
เนี่ยนะ
นั่นน่ะ
ก็โค้งเหลือเกิน
เออนี่แหละมันจะ
เนี่ยมันต้องราดนี่ด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ราดเลย มันเลยไม่อร่อย
อันนี้ต้องราดอะไรบ้าง
พัก
อันนี้ต้องทำอะไรกับมันบ้าง
พักเหนื่อย
มันเป็นยังไงบอกการหน่อยดิ
เสร็จแล้ววีเสร็จไหมไอ้เสร็จยังฟิวเสร็จไหม
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วพี่
ซื้อกินถูกกว่าเปล่า
ไม่ได้นะไม่ได้
หรือว่ามันจะอร่อยไม่เหมือนกัน
แดงอยู่ข้างใน
ไม่ได้
จริงเหรอ
ได้แล้ว
ต้องเอาอีกหน่อยเหรอ
ไม่ได้อีกหน่อย
อะไรนะอันนี้ยังไม่ได้เหรอ
แล้วไงต้องย่างต่อหรือไง
สีจริงๆมันต้องเป็นขาว อันนี้ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่
เอาสีพ่นไหม
ไม่
เราซื้อมาผิดหรือเปล่า มันไม่เหมือนใกล้เขาได้เลย
ถ้ามันไม่เหนียวก็ได้แล้วพี่โจ๊ก
ขออีกน้ำนึงเอ้ยขออีกไฟนึง
คนทุบไม่ไหว
ได้
จริงมันยังเป็นสีน้ำตาลอยู่เลยเนี่ย
จ้ะ
เอานั่นเอาอีกรอบปะ
ไอ้ลำ
มันดงไฟสีดำมันจะเป็นสีขาวได้ไง
ลงอีลำ
เมื่อก่อนพี่ทำอะไร
ไงก็ลง
อดแทบตาย
อันนี้ได้แล้วพี่โจ๊ก อันนี้
สีขาวใช่ป่ะ
ลองดู
อย่าฉีกนะเนี่ย
พอแล้วมั้ง
อันนั้นเนี่ย
ไม่เหลือแล้วพวกผมกินแล้ว
เส้นนี้ได้นะ ไม่ลอย
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
คนทุบ
พี่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไฮไลท์นิดนึงเวลาทุบเนี่ยจริงๆแล้วมันใช้แค่นี้ไม่พอนะ
ต้องใช้ไง
ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ใส่หมวกกันน็อกเลยใช่ไหม
อุปกรณ์ PPE ผมไม่ครบ เก่งไม่มา
มาแต่ยังมาไม่ถึง
อยู่แต่ถึงแล้วอยู่สวนนงนุชอยู่
จริงเหรอ เอาแกบอกว่าแกจะไปพรุ่งนี้นี่
แต่วันนี้พรุ่งนี้ทำงานเนี่ยต้องเปลี่ยนวัน
อ๋อย้ายวันก่อน แต่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนี่ย เราไม่รู้จะเล่นมุกอะไรกับแกเลยถ้าเกิดแกมาสายอ่ะ ไอ้วันนี้ลูกแกมาอย่าล้อแกว่าหมอปลานะ
ไม่มา
ไอ้ขอเลยเรียกแกว่าเดอะล็อกดีกว่า
ผมย่างเปล่า
ย้ำอ่ะ ต้ม ไม่โยนแต่ยัง แล้วมาเนี่ย ผิดเวลาว่ะ
สุดยอดเลยเอาเมียเหนือได้แล้ว
เราอย่าเพิ่งเอาขึ้นดิอย่าเพิ่งเอาย่างเอาออกมาก่อนก็ได้เอาออกมาก่อนก็ได้เยอะมันเยอะตอนนี้
ถ้าทุบหนังควายนี่ได้นี่ไอ
จากไฟมาก่อน
ไปเอาเมียแถวเหนือได้ละพ่อตาชอบพ่อตาไม่มีแรงทุบแล้วไง
เอาขึ้นก่อนงั้นน่ะนี่ยัง
อันนี้เขาแอบมาทำครัวกันสองคนเหรอเนี่ย
แอบมาสวิตเผื่อมีอะไรในครัวบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ
เดี๋ยวมาอยู่สองคนเหงาเหงา
เฮ้ยกระทะทอดอะไรอยู่เนี่ย
อย่างเงี้ยไม่คนละไม่คนละอย่าเกลียดยิงมือนะ
ไม่ใช่กลัวจะไหม้นึกว่ามันพวกนั้นมาทอดอยู่
พอละ นะครับ เผาไฟ3 รอบมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ไหนนี่กินไง
เดี๋ยวเอาไปซอยกันครับเดี๋ยวไปซอยกันครับ
เคี้ยว ไปซอย
ซอยไหนอ่ะ
อะ
ซอยไหน
ซอยยิก
เอาออกไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะล็อกมาก่อน
ใส่จานเนี่ย
เดอะล็อก
จริงๆแล้วมันต้องสับนะ <laughs> บอกแล้วมันต้องสับเอา
สับดิ นี่เอาเนี่ย
<laughs>
ขาดกระเด็นเลย
อาหารมาเอว
เอาไม้สับบนนี้นั่นได้ไหมมีดอะ
เดี๋ยวมันกระเด็นนะเห็น
เหลือไม่เก่งเนี่ยนะ เก่งอันนี้
หน้ากากหมู เนี่ยครับ ถ้าสามชิ้น3ตีนตะกี้อ่ะมันจะได้ตะอีนะครับ
เนี่ยนะ
เนี่ยครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกินครับ
ชิมนี้รสชาติเป็นไง
เดี๋ยวเอาไปให้เขาชิมกันดีกว่า
โอเคโอเคโอเค อุ้ยโอ้เชี่ย
พี่โจ๊ก ชิมเลยพี่
นี่ต้องนี่
เนี่ยครับเดี๋ยวลองเอามือเขาชิมนะครับ อ้าวอะไร
หมูกรอบ จิ้มอะไรปะ
เข้าปากเลย ดาวขึ้นพอแล้ว
อร่อย
ตอบได้เลยพี่สายตาดีเลยมันบอกผมพอนานิดนึง
เนี่ยพี่บอยเหมือนแค่หมูเลยชิมดิ
อร่อยไป ไม่ซ้ำนะไม่เอาไม่เอาอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม ไม่อืออร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อย ถ่ายบอล ปวดฟันเลย
ไปคายที่ไหนแล้วอ่ะ โจ๊กเนี่ยไปคายที่ไหนแล้ว
บอกมีแค่แผ่นเดียวกินได้ทั้งคืนเนี่ย
อันนี้มันกรอบแล้ว
กว่ามันจะหมดอ่ะผมอยู่นะ
เป็นไงพี่
อร่อยอร่อย กรอบเลยมันหมูกรอบอ่ะ
เดี๋ยวให้ช่างกล้องชิมเลย
เดี๋ยวชิมไหม โอ้โห สัตว์เอ้ย
เหนียวด้วย
ไม่แนะนำให้คนฟันไม่ดีกินนะ
อือหือ
นับกินไม่ได้หรอ
ถ้ากูไม่คายคงไม่ได้กินอะไรแล้ววันเนี้ย
วางก่อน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 
เนื้อจะกินแล้ว กินไหม น้ำตกแล้วมันต้องเคี่ยวกับไข่กับมันนี่ด้วย แต่กี้มันจะเอาไปให้ลูกให้เมียมัน ร้อนนะดิ วิดีโอ
ออกสื่อเหรอ เออ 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 เฮ้ยออกสื่อออกสื่อ กลุ่มนี้โวยวายดียังวะ
มีเหลืองเหรอ น้ำเปล่า
อยู่แบบเด็ก
มีจุเลย เออไม่ใช่หยอย
อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยกี่เส้นหน่อยนี่
ต้มไก่พี่ต้มไก่พี่
อ๋อต้มไก่ยาหายชั้นดีครับ
กินน้อยเป็นยา
ครับต่อไปก็จะเป็นลาบครับ
อันนี้มือเชฟ
ขี้เยี่ยวไม่รู้ตัวครับ
อันนี้เชฟครับ
อันนี้ มิชลิน9 ดาวครึ่งพี่
9 ดาวครึ่งเหรอมันหายไปไหนครึ่งวะ
ลาบตอนหั่นหมู อันนี้ทำอะไรครับ
กล้องมารีคนหน้า
เอาแล้วเรื่องจอทะลุอ่ะ
ถ้าจอไม่ทะลุมันจะดูดยังไงล่ะครับ
ใช่ ไม่ ไม่ยักข้อไว้อ่ะไม่ยักข้อไว้อ่ะ
ไม่อย่าง กินเสร็จแล้วกลับบ้านไม่ได้เลยนะ ถึงบ้านผมแล้ว
เล่นเล่นหัวหน้าใหญ่ด้วย
รีวิวห้องน้ำให้ดูหน่อยครับ
น้ำสาเขา
อ่างล้างหน้าต่ำไปหน่อยเนาะ
ใช่เอ้าไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่เหรอ
เข้าครับที่เข้า น้ำเดินเข้าเลย ยอดมาก เฮ้ย มันต้องไมโครเวฟไอ้สัตว์ แดกปลาในช่องฟิตเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ดีมาก
มึงไปก่อน มึงจะไปไหน
เอาพุ่งสวยๆพุ่งสวยๆ เฮ้ย
A few moments later. Day 2.
อรุณสวัสดิ์กันด้วยนะครับ เช้านี้ก็จะไปดูเหยื่อรายแรกของเรา ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงไปดูกันครับ
ไปดูสภาพ ให้ดูแต่ตูดนะครับ แล้วก็เดากันว่ามันเป็นใคร เรียบร้อยหนึ่งศพ ก็เอาแค่นี้ปล่อยให้มันนอนแล้วกัน เดี๋ยวตัดจบคลิปเลย
สำหรับคลิป outing นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องหัวขวดด้วยครับ ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ